สวัสดีครับ พบกับผมช่างชัยแก่งเสี้ยน วันนี้จะมารีวิวเจ้า All New 2020 คันนี้ เข้ามาให้เราปรับแต่งโฉมเสริมความหล่อ อันนี้ก็ภายนอกมี ฝาโปร่ง มอนซ่าลายวัน ลายฮิต กระจังหน้า ก็ทุบโครเมียมเข้าไป ฝาโปร่งสวยๆอย่างนี้ สนใจก็นี่ครับ นี่ทักเข้าไปครับ ยีนคาร์บอน ได้แน่นอนอย่างนี้ แล้วก็ไปดูภายในห้องเครื่องกัน เริ่มต้นด้วย ผลงานชิ้นโบแดงของผมเลยนะครับ วางเทอร์โบคู่เข้าไป ก็ลูกหลักใช้โบเดิมนะครับ ใช้โบเดิม พ่วงคู่กับ F5 ฝาหน้าเกดดี้ พ่วงเข้าไป ส่วนท่อเป็นตะเล็กดิงทราย ครับ งานรอยเชื่อมสวยๆอย่างเงี้ย บายช่างไอท่อสร้างนะครับ พิมพ์ Facebook ช่างไอท่อสร้างจะเจอผลงานของเขาขึ้นมาเลย อันนี้ ก็เป็นงานที่พวกเราสร้างขึ้นมานะครับ ก็ เพิ่มเติมด้วย พัดลมไฟฟ้า พัดลมไฟฟ้าก็ เป็นงานแอร์เลยนะครับ เปิดกุญแจหมุนปี๊ดเครื่องนี้เย็นเฉียบบอกเลยครับหม้อพักน้ำนี่ก็ ซิ่งสวยๆน้ำยาหล่อเย็น จัดให้ครบๆครับผม ชุดนี้ก็ ฝั่งนี้ จะเป็นงาน เลดิงทรายนะครับ ลูกค้าต้องการงานนี้ ส่วนฝั่งนี้ที่เป็นมิเนียมเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาแก้ใหม่แก้ให้เป็นงานเดียวกัน แก้ให้เป็นงานเดียวกันแต่ลูกค้าจะขึ้นบ้านใหม่ ก็เลยจะเอารถกลับไปโชว์ก่อนก็เลยต้องส่งรถก่อน ในที่นี้ก็ ลองชมงานกันดูครับ สูงที่เทอร์โบ ครับ งานนี้ ถ้า ลูกค้าสนใจทักมาได้ที่ Facebook ช่างชัยแก่งเสี้ยนครับ เพจอูเอกลักษณ์การช่างกาญจนบุรีนะครับ งานแบบนี้ราคามิตรภาพบอกเลย เด็กๆทำแต่คุณภาพ1,000,000%ครับผม ทักมาได้ครับ ช่างชัยแก่งเสี้ยน